ดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปกับช่อง nadir channei เด็กเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนั้นก็ วันนี้จะทำละครสั้น FC เรื่องเมื่อฉันอยู่คนเดียว ก่อนที่จะไปดูไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง nadir channei ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยเฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยเมื่อคืนลืมอาบน้ำเลย เฮ้ยง่วงนอนชะมัดเลย เฮ้ยไปทำกับข้าวก่อนดีกว่ากับข้าว ทำห้องครัวหนูดีกว่าห้องครัวหนูมันใหญ่กว่า ทำเสร็จก็มากิน เฮ้ยวันนี้พ่อแม่ก็ไม่อยู่ พ่อแม่ไปทำงานที่จังหวัด ต้องอยู่คนเดียวอ่ะ ไปเรียนก็ไม่ได้ไปเรียน แม่ไม่ได้ไปส่ง เราก็ขับรถไม่เป็นด้วยสิเนาะ ขับได้แต่จักรยาน เราก็ขับเป็นนิดหน่อยนั่นแหละ แต่ ไม่ได้อะ ขับได้นิดนึงแต่ขับไปโรงเรียนมันไม่ได้ ไม่เป็นไรแม่ลาคุณครูไว้แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนดีจังเลยทำกับข้าวก่อนดีกว่า วันนี้ทำข้าวผัดกุ้งดีกว่าของชอบและของอร่อยด้วย จัดจานเลย เสร็จแล้วไปอาบน้ำก่อนดีกว่าค่อยมากิน เฮ้ยชิลๆสบายๆเฮ้ยแต่ก็อยากให้พ่อแม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยไม่มีใครพาไปซื้อขนมแถมเงินแล้วก็ไม่มีด้วย ไม่เป็นไรติดไว้ก่อนค่อยพ่อแม่มาจ่ายให้ เฮ้ยคิดถึงพ่อแม่จังเลยนะ เล่นคอมสักแป๊บหนึ่งก็ดีกว่า เสร็จแล้วไปอาบน้ำดีกว่า พ่อกับแม่บอกว่าให้อาบน้ำเร็วๆถ้าไม่อาบพ่อกับแม่จะไม่รักแล้ว เราไม่ได้เหมือนเด็กนะที่เราต้องตามแม่กับพ่ออยู่นะ ไม่เป็นไรดีกว่า ก็ต้องตามเนาะคำสั่งของพ่อกับแม่ อาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวแล้วก็ไปกินอาหาร กินอาหารเสร็จก็ไปร้านอาหารเพราะกินไม่อิ่มอาหารก็ทำไม่ค่อยเป็นด้วยสิเนาะอยู่คนเดียวสบายสบายแต่แม่ไม่อยู่พ่อไม่อยู่ไม่สบายยิ่งกว่าเนาะ ชุดนี้แหละสวยแล้วก็น่ารัก ข้าวกับข้าวก่อนดีกว่าที่ทำไว้ ฝีมือเราจะอร่อยไหมเนาะ น่าจะอร่อยแหละเรียนรู้มาจากคุณแม่ อาหารอยู่นี่เอง ปึ๊บกินเลยกินเลยกินเลย เฮ้ยทำไมกับข้าวที่เราทำอร่อยเหมือนกับแม่ทำเลยอ่ะ ก็คิดแบบนี้ก็นึกถึงคุณแม่เหมือนกันนะเนี่ย อร่อยมาก กินเสร็จละก็ไปโทรหาแม่ พ่อกับแม่บอกว่า ถ้าลูก กินข้าวหรืออาบน้ำเสร็จก็ต้องโทรมาหาพ่อกับแม่ ถ้าไม่โทรพ่อกับแม่จะเป็นห่วง โทรในห้องดีกว่า ไม่มีคนด้วย นั่งตรงนี้แล้วก็โทรไปพังดีกว่า ฮัลโหลค่ะคุณพ่อคุณแม่ ฮัลโหลจ้ะลูก ลูกเป็นอะไรบ้าง ไม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่สบายดีค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ ก็สบายดีจ้ะลูก ก็ประมาณอีกเดือนนึงแม่กับพ่อจะกลับนะ อ๋อทำไมนานจังล่ะคะคุณพ่อคุณแม่ พ่อก็ต้องทำงานให้เสร็จ ถ้าไม่เสร็จ เป็นกองเลยจ้ะลูกงานอะลูกกินข้าวยังเที่ยงแล้วเนี่ย ยังค่ะยังไม่ได้กินข้าวเช้าด้วยหมดเนี่ยเมื่อคืนนอน ไม่หลับเพราะคิดถึงกับพ่อกับแม่ ไม่เหมือนที่หนูนอนกับพ่อกับแม่ค่ะ จ้ะลูก ไปอาบน้ำหรือยังล่ะลูก อาบน้ำแล้วค่ะ ไปกินข้าว กินข้าวหรือยัง กินแล้วค่ะ แล้ว ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินยังวะ อ้าย เราเนี่ยสมองตื้อจริงๆเลยนะเนี่ย ทำไมด่าตัวเองล่ะลูก ก็หนูกินข้าวแล้วอะแต่ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กิน เพราะเพิ่งเที่ยง หรือข้าวเช้าเลยยังไม่ได้กินวะ ก็น่าจะใช่ โอเคค่ะคุณแม่ บ๊ายบายค่ะ จ้าลูก เมื่อกี้มันตึบเลยอะไรวะเนี่ย กินไม่ได้กินข้าวเที่ยง แล้วเมื่อกี้เรากินอะไรวะ กินข้าวเที่ยงแล้ว แต่ยังไม่ได้กินข้าวเช้า อะไรกันเนี่ย โอ้โห เมินหัว วันนี้พาน้องชายนมไปด้วยดีกว่า หรือว่าไม่ดีกว่า วันนี้ไปเล่นสนามเด็กเล่นกับเด็ก ไม่เอา เป็นเด็กแค่นี้จะไปเล่นยังไง แค่เดินไปกินกับข้าวร้านนู้นไปกินขนมขนมอร่อยอร่อยสักหน่อย มาถึงแล้วเข้าไปใน ร้านเลยหรือกินข้างนอกดี กินข้างนอกดีกว่าบรรยากาศดีซะด้วยแล้วก็มึนเหมือนกันแล้วเนี่ย เอาอะไรดีเนาะ อันนี้ดีกว่า มันคือน้ำ ที่ คิดไม่ออก น้ำอะไรหรอวะที่เขาดังๆกันอยู่ตอนเนี้ยจำไม่ได้แต่ก็กินไปเถอะ ทำไมอร่อยอย่างนี้อ่ะ อยากมาทำงานที่นี่ละกัน กินเสร็จแล้วก็มาจ่ายค่าอาหาร พนักงานคะเมื่อกี้กี่บาทต่อคะ250 บาทค่ะ อ๋อค่ะ เอานี่จ้ะ ขอบคุณนะหนู ค่ะ วันหลังมาแวะใหม่นะจ๊ะ ค่ะ กินเสร็จแล้ว แม่ค้าก็ปัดเงินเลยนะ ไปทำอะไรต่อดี เฮ้ย ไปซื้อโกยากิให้คุณแม่กับคุณพ่อดีกว่า ใส่ไว้ในตู้เย็น แล้วคุณพ่อคุณแม่กลับมาก็กิน แต่มันเดือนนึงนะ ไม่เป็นไร สั่งทำไว้ก่อนก็ได้ คุณลุงจ้าเอาขยอย เอ้ย คุณลุงขาเอาพิเศษเลยนะคะ คุณลุงทำให้มันแบบ พ่อมิ้วกับพ่อบอยด้วยนะคะ เอ้ย เอ้ย พูดชื่อผิดอีกแล้วทำไมมันมึนอย่างนี้น่ะ แม่มิวกับพ่อบอยด้วยนะคะ จ้า เดี๋ยวลุงทำให้ ลุงรู้จักดีกับพ่อกับแม่หนูอะ แต่ทำไมหนูอยู่คนเดียวล่ะ ทำไมหนูไม่มากับพ่อกับแม่ ก็พ่อกับแม่หนูไปต่างจังหวัดไปทำงานเดือนนึงจ้ะ เดี๋ยวคุณลุงเก็บเอาไว้ให้นะ ค่ะ หนูไปแล้วนะคะ จ้า วันนี้เราเป็นอะไรเนี่ยมึนตึ๊บเลย แม่เป็นพ่อ พ่อเป็นแม่ อะไรวะเนี่ย อาจจะไม่เจอพ่อกับแม่นาน ก็เลยมึนตึ๊บเลย 2 เดือน 1 เดือนแล้วไม่เจอกับพ่อ อีกเดือนนึงพ่อก็จะกลับมา ลืมพูดแม่ โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย แล้วทำไมมันมึนตึ๊บอย่างนี้เนี่ยใครขนมก็สั่งไว้ให้คุณลุง ทำไมช่วงนี้มันมึนๆอ่ะ ขนมก็เรียกชื่อไม่ได้ เออ น่าจะลืมแล้วมั้ง ไม่ได้เจอพ่อกับแม่สั่งสอนมานาน หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ไปเรียน ก็ช่างเถอะ ช่วงนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่ เหมือนกับเราจะมึนตึ๊บเลยนะเนี่ย เหมือนกับเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออ ถ้าพ่อกับแม่ยังสอนอยู่เดือนหนึ่งก็จะเรียนเก่งนะ เรียนไม่ทันเพื่อนแล้วอะตอนเนี้ย เพื่อนเขาไปถึงไหนถึงไหนกันแล้ว ป่านนี้ก็จะปิดเทอมแล้ว แต่ต้องไปสอบพรุ่งนี้อะต้องไปเรียนแล้วแหละ ถ้าไม่ไปเรียนแม่ก็ดุบ่นเลยว่าลูกมึนตึบแถมยังไม่ไปเรียนอีกโง่ก็โง่ด่าตัวเองแล้วเราเนี่ยอยู่คนเดียวนี่มันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีใครมาอยู่กับเราเลยคุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำงานน้องก็ไม่มี เอออยากมีน้องว่ะ อยู่คนเดียวมันเหงารู้ไหมคุณพ่อคุณแม่บ่นไปถึงนู่นเลยเออไปดีกว่า ไปนอนเล่นสักนิดนึง หรือว่ามานั่งดูโทรทัศน์เนี่ย เข้าในบ้านนี้ดีกว่า เบื่อจังเลย พ่อกับแม่ โอ้ เมื่อกี้ก็ยังไม่หายคิดถึงเลย คิดว่าเราเป็นคนอ่อนแอเหรอ ไม่ได้เจอพ่อกับแม่มา 1 เดือนแล้ว เอ้ย แค่ทำกับข้าวกินเอง ต้องเล่นกับน้องชานมก็ไม่เหงา แต่มันเหงาที่ไม่มีใครมาเล่นด้วย น้องชานม ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะคะ สนุกกันไหมทุกคน อาจจะมีคำแบบพูดมึนตึบมึนตึบมากนะคะ เพราะว่าเราอะ คือลืมหมดแล้วที่พูดมานะ เออนะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง nadir channei นะคะ บ๊ายบายทุกคน